แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มาบางคนก็มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามพวกเราหรือว่าคอย support พวกเราอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่รู้หรอกครับว่าทุกคนจะติดตามผมแบบ ผมกับจิมมี่จริงๆอ่ะเพราะอะไร เราก็ เราก็แค่แสดงความเป็นตัวเราออกไปให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่าเราเป็นยังไงก็ อยากให้ทุกคนแบบรักรักพวกเราที่เราเป็นเราครับ แต่ว่าอย่าอย่ารักพวกเราที่ ที่ความต้องการของตัวเองอะที่ที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบอยากให้เราเป็นอะไรเงี้ยเราเราจะเป็นแบบนั้นให้พวกคุณไม่ได้ แต่ว่าเราจะเป็นแบบเนี้ยไปตลอดเลย แล้วสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนไปครับจะเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อย
พี่พูดได้แบบ นุ่มฟูมาก ดูดูนุ่มดูนุ่มฟูมากเลยครับดีดีดีชอบชอบชอบ สำหรับผมนะ อ่ามีตนี้ก็นั่นแหละฮะเป็นมีตแรกที่เป็นมีตของเรานะครับผมแต่ก็ดีหน่อยที่เราได้อ่าพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับผม
ๆครับ
ก็นั่นแหละฮะน้องนัทนะครับที่อุตส่าห์มาช่วยให้นะฮะ กับอะไรนะ พี่ซีพี่ซีขอบคุณมากครับพี่ซีที่มาช่วยเป็นพิธีกรให้นะครับก็ล้อเล่นนะทั้งพี่ปาร์คทั้งพี่แม็กทั้งน้องนัททั้งพี่ซีเลย
ครับและทุกคนเลยฮะ
ใช่ฮะก็ดีใจมากที่อย่างน้อยก็มาร่วมงานวันนี้นะครับผมแล้วก็จริงๆเหมือนที่พี่ทอมมี่เป็นนะครับคือตั้งใจมากนะครับ
ครับ
ก็เราซ้อมกันมาแบบว่า จริงๆก็พูดตามตรงเลยคือว่ามีเวลาซ้อมเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเราก็แบบว่าเต็มที่กับมันนะครับ ก็ นั่นแหละไม่รู้ว่าวันนี้จะคนคนที่มาดูจะมีความสุขมากขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าคือแบบได้แค่ขำฟันโยกหรือตัวโยนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วเพราะว่าผมแบบว่าจริงๆมันก็เป็นความสุข ไม่ว่าจะมากจะน้อยมันก็คือความสุขนะฮะมันก็เป็นช่วงเวลา moment หนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนอะไปอีก ปีสองปีหรืออาจจะเป็นสิบปีแล้วได้มาคิดถึงว่าอ่ะเวลาตอนตัวเองตื่นมาตอนตัวเองอาบน้ำแล้วได้คิดว่าเอ้ยอย่างน้อยเคยมาไอ้ Meet Mii two นี่เว้ยแม่งสนุกชิบหายอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากผมชอบ feel ประมาณนั้นมากก็ขอบคุณทุกคนแล้วหวังว่าทุกคนจะมี
ครับ
feel นั้นในอีกหลายๆปีข้างหน้าเราจะ หันกลับมามองความทรงจำแล้วให้ความทรงจำนี้เป็นหนึ่งในความสุขของทุกคนครับ
อันนี้ก็คือความรู้สึกที่คุณบอกกับชาวยาหอมของคุณถูกไหมฮะ
ใช่